กราบสวัสดีครับผมก็อยู่กันในเกม Zone โฟร์ วันนี้เนี่ยเราจะมาดู patch อัปเดตกันนะครับผมว่าอัปเดตเนี่ย มีอะไรบ้างไปเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็เปิดหน้าเว็บขึ้นมาเลย มาเรามาดูในส่วนของการอัปเดต patch กันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ก็ patch นี้เนี่ยจะมีเพิ่มกิจกรรมเข้ามาสองกิจกรรมนะครับผมก็กิจกรรมอ่ะกิจกรรมแรกจะเป็นเซนเอก rate คูณสองก็คือ คูณไข่เซนนั่นแหละ เพิ่ม rate ของไข่เซนนะคูณสอง แล้วก็กิจกรรมตุจีนนะครับผม นี่นะกิจกรรมตุจีนอุ๊ย เสื้อเนี่ยผมมองว่าดีนะทั้งเสื้อทั้งผมเลย ในส่วนของผมเนี่ยจะเป็น status เหมือนผม วูฟเนาะผมหมาป่าผมวูฟ แต่ว่าเยอะกว่ามานิดนึงนะนิดนึงจริงๆ แล้วก็เสื้อเนี่ยผมมองว่า อืมดีนะ crit dam เนี่ย เจ็ดจุดห้า เลยนะ แล้วก็ hit hit หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผมว่าตัววอลเนี่ยน่าจะใส่ได้นะ เออดีครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาเล่นกันหรือเปล่าก็ นี่ครับผม อ๋ออันนี้ drop จากดันแดงนะครับ ใช้ไอ้ถุงเนี้ยในการแลกเสื้อ ถ้าใช้แค่สิบอันเนี่ยจะใช้ สิบ เอ็ม ถ้าเกิดใช้ห้าสิบอันเนี่ยใช้แค่ สาม เอ็ม เอ้ยผมมองว่าดีนะเสื้อ แล้วก็สวยด้วยนะ ผมไม่อยากได้อยู่นะ อืมผมว่าผมน่าจะไปลงหาเหมือนกันแล้วก็ทรงผม ทรงผมเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยครับลงดันจีน นะลงดันจีน Temple Arcade อันเนี้ยเดี๋ยวผมไปลงหานะ ผมอะกำลังหาไอ้ผมหมาป่ามาใส่อยู่พอดีเลย ไอ้ผมเนี้ย แม่งมาพอดีเลยได้ตรงจังหวะผมเลยไปไปดูอย่างอื่นต่อกันดีกว่า แล้วก็แชมเปี้ยนเพิ่มของ tier แชมเปี้ยน ก็จะเป็น จากของ Legend เนี่ยจะปรับเป็น tier แชมเปี้ยนนะครับผม พวก Legend พวก Ultimate เนี่ยก็คือจะเป็นแบบของ tier แยกขึ้นมาเลยนะของแชมป์ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของเอฟเฟกต์ออร่าระดับ Legend แล้วก็ Ultimate เนาะ ในส่วนของเซตพงไพ ก็สวยนะสวย นี่เห็นปะมันมีออร่าอะไรก็ไม่รู้อะลอยวนด้วยเห็นปะ เห็นปะใบไม้นะใบไม้ อ่าแล้วก็เพิ่มไอเทมในตู้เดโคตู้โยกอะไรนะ คนเล่นโซนสี่น่าจะเข้าใจ โอ้มีหางขาวแล้วก็หัว อ้าว อืม หัวเนี่ยของเซิร์ฟอื่นจะเป็นหัวโตๆเนาะ หัวโต เฮ้ย ดู ทุกคน เชี่ยแหวน แหวนคีสิบ คีแดมยี่สิบ โอ้โห สตั๊ดแม่งโคตรบ้า นี่คือแหวนนะ แล้วก็มีหลัง หลังแล้วก็ทรงผม ใส่สองชิ้น ใส่สองชิ้นคีแดมบวกสิบ โอ้โห แล้วอันนี้ก็ใส่แหวนแล้วก็ใส่สองส่วนนี้ไปด้วยดิ โอ้โห คีเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ คนดู แล้วก็เพิ่มในส่วนของ เอ็น พี ซี เอาไว้แลกกล่อง skill เช่าเนาะ อืม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ นี่ครับผม ใครกระเป๋าที่แบบชอบเต็มอะนะ นี่เลย กระเป๋า special เพิ่ม ยี่สิบ ช่อง ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้หนึ่งกระเป๋านะ ก็ได้บัตร hard แถมมา ก็ ก็เลือกให้ดีนะว่าเอากระเป๋าอะไรอะ เนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะ special skill เนี่ย เลือกให้ดีนะครับ นี่ในส่วนของ สามร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นกระเป๋าล้วนๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทก็จะเป็นตั๋ว hard ตอนนี้ตั๋ว hard rate เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย บาท ก็ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะ ก็คุ้มอยู่นะ ซื้อ ห้าร้อย บาท อืม โอ้ ได้เยอะอยู่นะ อย่างละ สามสิบห้า ใบ อืมอืม แล้วก็มีกิจกรรมด้วยเนาะ นี่ กิจกรรมในส่วนของตรงนี้ เอามาแลกเสื้อ ก็ผมมองว่าถ้าซื้อมาก็น่าจะลงลงกำไรอยู่นะ เราลงแล้วก็ได้ไอ้พวกเนี้ยมาขายเนาะ ลงแล้วได้นี่มาขาย หรือว่าจะทำไว้ใช้เองก็ได้ ขอบทองก็จะขาย ตั้งร้านขาย หรือว่าจะโยนยูกิก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้นะว่า rate ข้างนอกหรือว่า rate ซื้อในเว็บเนี่ยมันถูกกว่านะนะนี่อันนี้ผมไม่ใช่พ่อค้านะผมไม่รู้นะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะ อัปเดต มีอะไรอีกไหมที่เราไม่ได้ดู ก็ได้จะดูหมดแล้วนะ เพิ่มกระเป๋า อ่ะ แลกของ เอ่อ ผนึก skill กับ skill บวกเก้า แล้วก็ตู้ deco status ก็ประมาณนี้ หลักๆที่ผมชอบก็นี่นะ สามชิ้น สามชิ้นนี้เลย อืม อันนี้ก็ไม่รู้ดิสำหรับผม มันมันมันก็ดีแหละนะ แต่ผมมองเป็นของแฟชั่นนะผมผมอยากได้เอามาทับโคนนะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> มันก็สวยแหละ แล้วก็พงไพพงไพเนี่ยผม ผมเห็นแล้วผมอยากเล่นพงไพเจนเลยอะนะ แล้วก็ของแลกกิจกรรมเนาะ อันเนี้ย อันเนี้ยผมทำแน่นะ ดูดิห้าสิบอันใช้ สองจุดห้า เอ็ม ทำไมจะไม่ทำแล้วมันถูกขนาดนี้นะ แต่บัตรมันก็อาจจะค่อนข้างแพงหน่อยนะ บัตรดันจีนนะ โอเค คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็รบกวนก็อยากจะให้ฝากให้กดไลค์กันให้หน่อยนิดนึงนะ กดไม่ต้องเยอะ แค่นี้ผมก็สบายใจแล้ว กดนิดเดียวกันก็พอละ ก็มีประมาณนี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ